โอไฮโอครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บี บี ดี เอส ที วี นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Blade and Soul Devolution นะครับ เย้ ก็ผมโหลดมาตั้งนานแล้วแหละ แต่ผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะผมวันนี้เราก็มาอยู่กับสาย Force Master นะครับผมก็คุโรโกะนะฮะ เป็นตัวคีย์หลักของเรานะครับผมก็ตอนนี้ไอเทมที่คุโรโกะใส่ก็ ยังมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ฮะ เดี๋ยวผมต้องหา ใช้เข้าไปอีกเนาะ อันนี้ได้รับตอนเวลสิบเจ็ดติดตั้งอัตโนมัติ ของนี่ก็มีเยอะเหมือนกันนะ แต่ผมไม่รู้ว่าไปทำอะไรมั่ง เกมเปิดตัววันที่ อ่า วันที่สิบป่ะ ผมจำไม่ได้ว่าตัวเกมเปิดวันที่เท่าไหร่นะฮะ ก็สำหรับเกมนี้นะครับผมเป็นเกมฟอร์มยักษ์ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี จาก พี ซี นะครับผมที่ชื่อว่า Blade and Soul นะครับผมก็ ถึงจะอาชีพจะไม่ได้เท่ากันในนู้นนะครับผมแต่กราฟิกนี่ก็โอเคเลยนะวันนี้ผมเล่นมาสักพักหนึ่งละเวลสิบสี่แล้วด้วยนะครับผม ก็ไปที่ปฏิทานใหม่กันนะครับผมไปเล่น quest กันนะครับผม ส่วนส่วนตัวนะครับผมที่ผมชอบก็เอ้ย อืมคุโรโกะนะ ก็ เป็นตัวที่ น่ารักนะครับผมเพราะผมชอบเป็นตัวที่ผมอ่ะเป็นคนที่ชอบสร้างตัวละครผู้หญิงมากกว่าตัวผู้ชาย ยกเว้น <laughs> ยกเว้น Black Desert นะฮะว่าเพราะมีตัวหนึ่งที่ผมต้องใช้ตัวผู้ชายนะฮะ ต้องการเก็บ quest โอ้กระตุกกระตุก นะฮะแล้วก็ ตอนนี้ key keyword มันแบบ คือตัวเกมถามว่ามันสมบูรณ์แบบยังว่าเกมนี้มัน มันก็สมบูรณ์แบบนะผมว่า ตีบทแก้ว โอเค
모닥불에 가까이 가
อืมอันนี้อะไรอ่ะ ไม่เคยเห็น
재련하고자
แหวน ลงทะเบียน
변경을 원하지 않는 옵션은 모든 준비를 마쳤 어.
ของขา
이제 장비를 재련할 수 있
เอ้ยทำไมต้องเป็นอันเนี้ย ไม่
어.
ตอนทันคีชัน คริติคอลชัน หาขี้คืนก่อนหาขี้คืนก่อนขี้ เอส เอส ขี้ เอส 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 อยู่ไหนสุ่มอัพไปเรื่อยๆโอ้นี่ไงได้แล้ว โอเค โอเค ไป เก็ตลับ หนึ่งนอกชั้น อืม เอาจริงๆนะ เกมเนี้ยมันเป็นเกมที่เป็นฟอร์มยักษ์มากนะฮะ เออ แต่คือถ้าถ้าเป็นตามหลักจริงๆอ่ะ อ่าใน ใน พี ซี อ่ะป่านเนี้ย วิ่งวิ่งวิ่งมาไกลขนาดเนี้ย stamina หมดนะ อืม ก็แต้มสะสมเหรอ ก็มีด้วยเหรอเนี่ย
대요,
โอ้แทบไม่ได้ดูเลย
저를 좀 도와주시오.
ไปลุย quest ต่อ เราเรามาดูอันนี้กันท้าทายกับผลงาน ผลงานการเดินทาง โอเค แล้วก็ เก็บวิชา พลังแฝงและตอนเวลยี่สิบ นี่ คือมันจะเป็นธาตุน้ำแข็งกับ ไอเนี่ย ผมคิดว่านะ อันนี้อะไรวะ อ๋อ ภารกิจรายวัน โอ้โห น้ำยาพูด แต่กราฟิกมัน มัน มัน มันแบบยังไงอะ ผมจะว่ายังไงดี ใน ใน พี ซี อะดีกว่าเยอะ เวลสิบหกแล้วจ้า ลอยฟัน น่าจะเหมือนใน พี ซี แล้วมั้งเนี่ย จริงๆด้วยเหมือนเหมือน story เหมือนกัน แต่อันนี่มันทำไมมันกลายเป็น mohawk อะ เออตบ
가만 보아하니 일전
อ่ายังไม่ว่างตอบจ้า ก็ รางวัลเวลอัพเหรอ ยาดิยาดิ เหลือตั้งสามหมื่นกว่า จริงๆตอนแรกเรากะว่าจะสร้างกังฟูมาสเตอร์
정말 고맙네.
จริงๆอ่ะจริงๆมันมีภาษาอังกฤษแหละแต่ผมฟังไม่ออกไงผมฟังภาษาเกาหลีมันผมฟังตั้งแต่ใน พี ซี แล้วอ่ะ ก็เลยว่าโอเคกว่า มี potion หลาย potion อยู่นะ ทักมากันเรื่อยๆเลยจ้า ทักมากันเรื่อยๆเลย
작전 보게 은관삼은
เอา
이놈들 건.
อ๋อมีท่าน็อกดาวน์ด้วย
역기사님께서도
อ๋อมีให้กดน็อกดาวน์ด้วย
모두 구출했다며 정말 고맙 네.
อืม
인간샘의
수호령은
อืม ไอเทมพูดพิทักษ์
수 호령은 수호령은 아이 하단에서 수호령의 능력 수호령의 효과가 소환 버튼을 누르면 수호령들은 다양한
โอ้ วีรบุรุษส่องแสงก็ก็เหมือนอาวุธม่วงป่ะอาวุธม่วงพุทธดรอปจากดันอย่างเงี้ย อันนี้ท่าเรือมรณะ จำได้อยู่ ในใน พี ซี น่าจะมีแจกไอเนี่ยนะ พวกสัตว์สัตว์เลี้ยงพวกที่แบบเหมือนเป็นตัวละครอย่างเงี้ยพวกสัตว์เลี้ยงระดับตำนานเออน่าเอามาให้นะ จริงๆอืม อืม อืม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  อืมอืมอืม จิตใจกัน
살아있어. 역시 내 눈은 틀리지 않았구나.
물러서게. 만만치 않은 놈이네. 그, 어서 탈출기를. 아무래도 막 내가 먼저 합격. 지금이네. 동일한 속성의 합. 내가 상대를 제압. 내가 녀석.
ปิ้วปิ้ว
금지 보고. 이 위험한 곳엔 왜 들어왔는가?
อืม
아직 몸이 성하지도 않은데 큰일 날.
เขาเล่นกันยังไงให้พลังมันเด้งไปถึงโอ้โห ถ้าเมื่อกี้เราเราเปิดหมวดผู้ร้ายอ่ะเราโดนต่อยอย่างนั้นเลยนะน่ะ
어서 오게. 조 단장님에게 전해 들었.
เอ้า อ๋อ
막내야, 네가 이 서신을 받을 때 네가 흑룡
มาตรงนี้แก
좋은 장비를 제작. 구매할 장비를 선택해보자. 모든 준비를 마 강화 단계가 높.
เราตีบวกแป๊บ ออปชั่น อ๋อ L L คือหายากสุด เราลองดูดิ เราเผื่อจะได้ L มั่ง โอ้ ได้ critical อันนี้เอาคงรักษาไว้กัน โอ้ สบาย ติดคีติดคีมันอะรอบเนี้ย
재료만 가져오게. 자.
이번엔 장
สร้างอาวุธเหรอ
무기와 장비
มีอะไรสร้างอะ เอาตังหู
장비 제작에 필요한 재료들 물론 약간의 시간 모든 준 시간이 지나서
อ๋อ ต่างหูอยู่นี่ อ่า เดี๋ยวเราดูสนับเวทโลกัน สนับเอ้ย สนับเวทเท่ อันนี้สู้กับจินซอยอน อุ้ยสนับเวทอันนี้ สุริยาราตรี โอเค แป๊บนึงนะ โอเค เดี๋ยวเราลุยคุยกันต่อ น้ำเข้าหลังเคสโทรศัพท์ น่าจะเป็นน้ำเหงื่อแหละ น้ำเหงื่อที่ทำงาน โอ้น้ำแข็งใช้ได้เป็นวีเหรอ แล้วเราก็นึกว่าได้ได้ตลอด ว่าน้ำแข็งแรงกว่า
때 맞춰 잘 왔구나.
โอ้โห ขอบตา
오늘은 지난 우선 공격 내 지금이야. 제법인 마지막으로 오늘 배운 연 우리 막내 처음인데
ขอบตามึงดำผิดปกตินะเนี่ย ถ้าเราจะเอาสนับเวทอันนั้นเราต้องไปหาใบไอ้นี่มา ใบสร้าง เดี๋ยวผมว่าผมปิดไอ้ไอ้นี่กันดีกว่า
단장님으로 부터 얘기 들었습니다.
잠깐만 막내야.
รู้สึกจะไม่โอเคละ อะไรกัน สมรภูมิ ลานฝึกของมุน ช่างดีครับ ไม่ได้สนใจ ตูจะมาปิดกราฟิกอันนี้กัน โอเค เปลี่ยน option แล้วก็ออก โอเค จะได้ไม่ร้อนโทรศัพท์ไม่ร้อนมาก เหนื่อย แล้วตู้จะชนะชนะเขาไหมเนี่ย
여기는 홍물 이곳에 수련 가능한 연계기 목록이 보여질 거야.
ซับซับตุ้ม
수련하고 싶은 연계기를 선택. 수련 시작 버튼 어때, 마카야?
เดี๋ยวลองฝึกหน่อยดีกว่า เอาเป็นคอมโบอ่ะ มีอันนี้คู่คู่ตวัดหน้าปึ๊บปุ้ม ลองดู เอ้ยไม่ใช่ผิดอัน ตั้งไอ้นี่ ตึบตึบตึบตุ้ม หนึ่งสองนี่ แล้วก็นี่ เอ้าผิด skill ต้องตวัดต้องตวัดหน้าในวันรอบนี้ เฮียผิด ผิด skill เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งสอง สามปึ๊บ แล้วก็ไอ้เหี้ยอินชั่นผิดอ้าพอเลิก โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมที่เข้ามารับชมนะฮะ ส่วนใครนะผมที่ยังไม่เคยเล่นเกม Blade and Soul Revolution นะครับผมก็มีให้โหลดแล้วนะครับผมใน Play Store นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมไปเล่นกันกับทุกคนนะครับ ผมอยู่ที่เซิร์ฟ Blade and Soul สองศูนย์สี่ Thailand นะครับผมก็ สามารถเข้ามาเล่นกันได้ครับผมตัวผมชื่อคุรุโกะนะครับผมคุรุโกะจังนะฮะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปกันใหม่เช่นเคยนะผมวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ไซโยนาระครับผม